กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ วันเว้นวันนะครับ <laughs> ช่วงนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะเพราะว่าลงเยอะนะครับลงอย่างวันก่อนก็ลงไปเยอะนะครับก็ขายได้เยอะนะครับขายได้เรียกว่า เกินครึ่งนะครับลงไป เท่าไหร่อะฮะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเกือบสามสิบองค์นะขายได้ก็เกินยี่สิบองค์นะครับ เอฟ ซี นะฮะก็ได้รับการสนับสนุนนะครับผม กันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับผมก็เนื่องจากว่าเป็นพระที่ผมแบ่งปันในราคาที่เบาๆนะฮะเป็นพระที่เหมามาบ้างตอนแรกก็คืออาจจะเฮ้ย ไม่ได้มุมมีมุมมีทาง ที่จะแบบเฮ้ยชัดเจนในแนวทางตัวเองหรือบางที ก็เคยเอาลงแล้วนะเคยเปิดอยู่ แบบทุนทุนแพงอะเอาง่ายๆเลยอย่างเช่นแบบผมเคยแบบซื้อสม ขายสมเด็จได้องค์นึงสองพันสามพันเนี่ยผมก็จะซื้อมานั่นแหละพันพันสองพันห้าอะไรแบบเนี้ยพันห้าผมก็ขายแบบสองพันสองพันห้าอะไรประมาณเนี้ย เอฟ ซี นะครับผม ก็ ส่วนน้อยแต่ส่วนน้อยนะครับแต่สมเด็จทีก็ส่วนใหญ่ซื้อไม่เกินพันนะครับ เอฟ ซี นะฮะดูตามฟอร์มดูแล้วแต่แบบคนแนะนำนะฮะส่วนใหญ่จะเชื่อคนอื่นแนะนำนะครับวันนี้ก็มีทั้งใหม่เก่าปะปนกันไปนะครับวันนี้ผมยังให้ชื่อว่ารวมฮิตติดมือเหมือนเดิมนะฮะ ครับแต่ว่าก็มีพระใหม่ด้วยนะครับมีพระใหม่ที่ได้มาไม่แพงนะครับผมก็เอามารวมๆแล้วเอามา เอ่อ ดึงราคานะครับ เอฟ ซี วันนี้ให้ที่ราคา หนึ่งพัน หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นะครับให้ราคาที่ หนึ่งพัน หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนเดิมถือว่าโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นนะครับ เอฟ ซี นะครับเพราะว่ายังถือว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระที่เก่าๆอยู่นะบางทีก็ได้กำไรจากองค์อื่นไปแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับมาดูกันเลยนะครับ เอฟ ซี นี่อันแรกนะครับนี่เนี่ยที่ผม เอ่อเคยจะ ขายองค์ละเท่าไหร่อ่ะ องค์ละห้าร้อยเท่าไหร่อ่ะนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ อยู่เงี้ยก็มีคนมาต่ออยู่นะเนี่ย ชุดเนี้ยคือ หนึ่งพัน พันห้า ผมก็ไม่ได้ขายนะครับ เอฟ ซี นะก็วันนี้เอามาดึงหน้าพระนะชุดนี้ก็เอา หนึ่งพัน นะครับ เอฟ ซี เอา หนึ่งพัน นี่คือหนึ่งองค์นะครับหนึ่งชุดเนี่ยหนึ่งองค์นะครับแล้วก็แถมรายการอื่นไปอีกนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับอ่า ถือว่าเอาออกนั่นไปก่อนนะฮะหลบมุมไปก่อนนะอ่ะถัดมานะครับกับเดี๋ยวไปกันไวๆเลยเนาะ เอฟ ซี นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนี่นะครับ ไอเรื่อง หนึ่งพัน นี่คือราคาหมูเลยนะฮะราคาขนมเลย นะครับราคาขนมเลย เนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยยังหนึ่งแถมหนึ่งนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรเนี่ยฮะหลังมีจานน่ารักน่ารักเลยนะครับผมอย่างเงี้ยขาย สองพัน สามพัน รอเวลาหน่อยก็ขายได้สบายๆนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่นะเอามาให้แบ่งปัน เอฟ ซี นะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับโอ้โหเนี่ยฮะหน้าตาสุดคลาสสิกนะครับหล่อโบราณนะหล่อแบบไม่เต็มนะมีรอยตำหนินิดนึงนะครับ นี่นะฮะ ปกติก็ต้องเปิดกัน สามพัน แหละครับผม นะต่อรองกันที่ สองพัน อะไรประมาณเนี้ยนะ อ่านี่นะครับวันนี้ หนึ่งพัน หนึ่งแถมหนึ่งนะครับเอาเป็นแถวๆกันมาเลยเนาะ เอฟ ซี อันนี้เป็น เป็นพระ หลวงปู่ศุขผงคุกลัก อันนี้ เคยเปิด ไม่ต่ำกว่า สามสี่พัน นะครับพระแบบนี้ไม่ใช่จะหาซื้อซื้อถูกๆนะ เอฟ ซี ผมขายไปวันนี้นะผมหาซื้อไม่ได้นะครับอันนี้ผมว่าผมซื้อมาพันกว่าพันกว่าเกือบ สองพัน นะครับผมเนี่ย เป็นเป็นพระหลวงปู่ศุข ผงคุกลักนะครับ เอฟ ซี เนี่ย น่ารักมากนะครับจริงๆแล้วสามารถไปรวมคอลเลกชันขายองค์ละ สองพัน คู่ละ สามพัน อย่างเงี้ยได้เลยนะครับผมแต่ ผมก็เนี่ยแหละฮะเอามาโปรโมชั่น เอฟ ซี นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งแถมหนึ่ง ไปเลยนะฮะข้างบนนี้ก็น่าจะเป็น รวมฮิตหลวงปู่ศุขเลยเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยสำริดนะครับผมสำริดแน่นๆเลยนะนี่ลงบ่อยแล้วนะครับผมมีมาต่อกันพันนึงผมก็ไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ขายนะฮะวันนี้เอามาเอามาโปรให้นะครับหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกรายการนะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะผมก็เดาว่าอาจจะเป็นหลวงปู่ศุขก็ได้นะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกรักเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ เอาไปหนึ่งแถมหนึ่ง นะครับเอาไปหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะทุกรายการเลยนะครับเนี่ย เอฟ ซี เก่าบึกนะ อภิมหาเก่านะครับเก่ามันแบบว่า นะฮะ เก่าไม่เกรงใจใครเลยนะครับผมสวยด้วยนะครับผม นะฮะทั้งเก่าทั้งสวยนะครับ หนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะแล้วก็นี่นะวันนั้นรู้สึกผมจะเปิดองค์ละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน แหละ นะ สองพันห้าร้อย สองพัน อะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะผิดราคาต้องกราบขออภัยนะครับมีเอาไปเลยนะฮะองค์ละพันหนึ่งแถมหนึ่ง นะครับประหลอดบงๆเลยนะครับ ประหลอดบงๆเลยนะ นี่นะ ไปหาซื้อไม่ได้หรอกครับนะฮะ อย่างนี้นะครับเนี่ย หาซื้อไม่ได้ขายแล้วหาซื้อไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวนะครับ สาย สายของโคมไฟนะครับอ่ะถัดมานะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดทั้งคู่เลย นะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็น่าจะซื้อมาองค์เป็นพันนี่นะครับเก่าๆนะ เก่าๆนะพระพวกนี้ปกติเนี่ยเรารอเวลาหน่อยนะเจอคนรู้ทางรู้สายขายได้องค์นึงไม่ต่ำกว่าพันห้าสองพันสามพันนะครับอย่างเงี้ยนะ เอฟ ซี ครับผมก็ โปรโปรให้เลยนะครับเอาไปหนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ นะ ครับ อืมนะ ลูกอม เก่าๆไม่รู้เป็นเนื้ออะไรแหละนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นลูกอมนะ ไม่ใช่เป็นลูกอะไรของเล่นนะครับ เนี่ยเขาจะเป็นปั้นนะเขาจะการการปั้นการปั้นแล้วก็เนี่ยฮะจะไม่กลมนะ จะเบี้ยวๆนะ การปั้นนะครับ ผมเนี่ยผมก็น่าจะเคยเปิดองค์ลูกละสามพันนะครับ ผม อันนี้ก็ต้องตี ผมเคยได้มาคู่กันที่ว่าเป็นลูกสีชมพูอ่ะแต่ลูกเล็กกว่านี้นะได้มาคู่กัน อันนี้ลูกขาวนะ แล้วเขามีมวลสารนะนี่ครับ เอฟ ซี ดูนะเขาไม่ใช่แบบเป็นของเล่นเป็นพลาสติกเป็นอะไรไม่ใช่นะ เป็นผงปั้นอ่ะเนี่ยนะครับเนี่ยไม่มีมวลสารนะครับ ผม เนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเกจิอะไรเกจิหนึ่งนะครับ เนี่ยเอาเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับแถมหนึ่งนะ ครับ ถัดมานะครับเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับนี่ พระหลวงพ่อกลวยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสองสี่เลยหายากนะ ผมเคยเปิดนะ องค์ละเจ็ดพันห้าพัน นะครับ เอฟ ซี ผมซื้อมาแพงนะ อันนี้ขาดทุนถล่มทลายนะ ถ้าคิดเป็นรายองค์นะ ผมซื้อมาองค์ สองพัน กว่าเนี่ย นะครับ ซื้อมาองค์ สองพัน กว่า นะครับผม ช่วงหลังก็ทยอยขายไป แต่ชุดนี้ขาดทุนนะ ชุดนี้ขาดทุนทั้งหมดแหละนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเนี่ย นะครับ ก็เอามาดึงหน้าพระนะครับ เอฟ ซี นะครับ จริงแล้วขายแบบใจเย็น องค์ละ สองพัน คู่ละ สามพัน เงี้ย ขายได้นะ แต่วันนี้ผมแบบพิเศษให้จริงๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่า นะฮะ จะเรียงไงเนี่ย อันนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็นี่นะครับ อย่างที่บอกอ่ะเนี่ยซื้อมาพันกว่าพันกว่านี่นะ ดูทีละสององค์ไปเลยนะ อันนี้ก็เป็นปิดตาสำริดแล้วก็อันนี้ก็เป็น หลวงพ่อ นะผมก็หลวงพ่อ แจงหลวงพ่อพันอะไรเนี่ยพิโลกเนี่ยนะครับ ผมลืมนะ ลืมนะครับเนี่ย ครับ สำริดนะครับผม เนี่ย เอาไป หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งนะครับนี่นะ ดูทีละองค์นะ เอฟ ซี ก็จะได้แบบแคปมาได้นะครับผม ส่วนใหญ่ เอฟ ซี ก็จะแคปกันมานะมาทางไลน์นะครับ เอฟ ซี สะดวกที่สุดนะครับ แอดไลน์ที่เบอร์เบอร์นั้นที่ผมให้ไปนะ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าแปด เจ็ดสามสี่สอง นะครับ แอดไลน์นะครับ แอดไลน์เพิ่มเพื่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ชื่อแสบพิจิตรนะครับ หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปนะที่ผมปักหมุดไว้นะครับ นะได้เลยนะครับงั้นจะง่ายเลยนะครับ ถ้าท่านดูทางโทรศัพท์มือถือนะครับ แอดไลน์นะฮะ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าแปด เจ็ดสามสี่สอง นะครับอ่า แล้วก็มาปิดตาเหมือนกันนะครับ ผมนี่ฮะ เนี่ยซื้อมาโอ้โห <laughs> พี่มหาแพงนะฮะขาดทุนนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ผมนี่ตะกั่ว ตะกั่วอาบทองแดงนะครับตะกั่วอาบทองแดงนะครับ โปรโมชั่นกันสุดฤทธิ์นะหาทุนไปหมุนหาซื้อของใหม่นะครับหาทุนแถวที่นี้ยังไม่รู้เลยออกไหนนะครับนี่ นะครับนี่ เก่าๆไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะปิดตาหาซื้อไม่ได้เนี่ยนะครับ พันหนึ่งยังหาซื้อยากเลยนะครับนี่ถ้าจับเป็นคู่นี่ก็คือคู่ละพันนี่ก็โอ้โหนะ <laughs> เอาไปวางขายที่ไหนก็ขายได้นะครับผมนี่นะครับ ตาหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ ครับ ก็นี่นะตะกรุด เนี่ยอย่างเงี้ยหาซื้อไม่ได้หรอกครับนะ อย่าว่าแต่ถั่วเฉลี่ยห้าร้อยเลยนะ ไปเจอนี่เขาต้องเปิดกัน สองพันแหละอย่างเงี้ยนะครับเจอตามตามสนามนะ อาจจะต่อโดนกันที่ประมาณพันห้าพันสองอะไรประมาณเนี้ย ครับก็เป็นถือว่าแท้ดูง่ายนะครับ ถัดมาแถวที่สองนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับอ่าพ่อเงินผมก็จำไม่ได้อันไหนใหม่อันไหนเก่านะครับผมไหนใหม่ไหนเก่านะดูกันไปตามนี้เลยนะครับ เอฟ ซี อันนี้พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะฮะ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับนี่ นะฮะอันนี้ก็ตีลงกุเจดีเลยนะครับชุดนี้นะครับผมตีลงกุเจดีเลยนะครับนี่นะฮะ จริงๆแล้วต้องเอามาเปิดองค์ละ สามพัน นะ องค์ละ สามพัน อันนี้ถือว่าได้มาไม่แพงนะครับเหมาเหมามานะครับผมองค์ละ สามพัน คู่ละห้าหรืออย่างถูกสุดก็องค์ละสองคู่ละสามอะไรเงี้ยคู่ละ สามพัน อย่างเงี้ยนะครับเงี้ยก็ซื้อมาเกินพันอย่างเงี้ยซื้อมาเกินพันนะครับผม ขี้ตาช่างชาวบ้านนะครับนี่นะฮะเนื้อหาดูเนื้อหานะครับ เอฟ ซี ความแห้งความเขียวของโลหะซอกคราบเบ้าต่างๆนะครับ นี่นะฮะ ยังไงเดินสนามยังไงก็ไม่ได้นะยังก็ต้องเป็นพันอัพนะครับพาอย่างนี้นะครับนี่นะครับเนี่ย ยังก็ต้อง หลักพันต้นๆอ่ะพาอย่างนี้นะครับเดินสนามนะครับอ่า อันนี้ก็ กรุเจดีนะครับเนี่ยพิมพ์นิยมกรุเจดีนะครับนี่นะครับนี่ นะฮะได้มาใหม่อันนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะปกติขายองค์ไม่ต่ำ สองพัน นะครับปกติขายองค์ไม่ต่ำ สองพัน นะครับ อ่ะวันนี้ไป องค์ละ หนึ่งพัน หนึ่งแถมหนึ่งนะครับผม นี่ก็สภาพแบบคราบไข่ผิวกรุอะไรต่างๆยังมีอยู่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่นะ นี่ ก็ถือว่าใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะครับหลวงพ่อเงินนี่มาไวไปไวคือไม่ อยู่ไม่นานหรอกครับนะครับอยู่ไม่นานนะครับแป๊บเดียวเลยนะครับครั้งที่แล้วคนก็แบบเสียดายกันเยอะนะครับเสียดายกันเยอะนะครับ นี่หลวงพ่อเงินนะครับนี่นะฮะนี่ก็เป็นกุเจดีย์เหมือนกันนะครับ นะฮะแต่ว่าผิวอาจจะคนละผิวกันนะครับคนละเนื้อหากันนะครับนี่ นะฮะนี่ ขายกันตามฟอร์มการตามเสน่ห์องค์พระนะครับผม นะหรือตามทุนนะครับตามทุนเลยอันไหน ทุนถูกก็ขายกันถูกนะครับ เอฟ ซี อันนี้ผมเคยลงไปแล้วนะครับผมพิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยมในพิมพ์นิยม เอ นะครับผมอันนี้เคยเปิด สามพัน นะเปิด สามพัน นะครับวันนี้ก็ ต่อกันไม่โดนผมก็เลยเนี่ยเอามาลงนะครับผมเอามาลงใหม่นะครับนี่ นะครับวันนี้ให้ราคาพิเศษกันไปเลยนะครับ อ่า ครับ หนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยนะครับอันนี้พระสังกัจจาย พิมพ์ปั้นปิดทองเก่าเลยนะครับผมนี่นะฮะกระจายพิมพ์ปั้นนะครับผมอย่างนี้ปกติต้องเปิดกัน สามพัน นะ สามพัน สองพัน นะครับอย่างนี้นะครับผมวันนี้เอาไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ องค์ละ หนึ่งพัน นะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะเหมือนสององค์พันนั่นเองนะครับสององค์พันนั่นเองนะครับ เอฟ ซี นะฮะแล้วก็ปิดตานี่นะพิมพ์ปั้นเหมือนกันนะครับ นี่นะพิมพ์ปั้นเหมือนกันนะครับ นี่นะ โอ้โหนะ สุดคลาสสิกนะครับซื้อมาเกินซื้อมาเกินทั้งนั้นแหละครับผมซื้อมาองค์ละพันอัพพันอัพอย่างนี้นะครับเก่าๆอย่างเงี้ยเดินสนามนะครับเขาเปิดกันบางคนนะเปิดสี่ห้าพันนะ เอฟ ซี นะอย่างนี้นะครับผม นี่ เนื้อ ผงนะครับผม คลาสสิกอะอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ว่า จะเจอกันง่ายๆนะครับไม่ได้จะเจอกันง่ายๆเลยของแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ถัดมานี่ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยเหมือนกันนะครับอันนี้ หลวงพ่อกลวยเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีนะมีบิมมีบิมนะครับผม มีบิมนะครับ นี่ เป็นน่าจะเป็นเนื้อผงใบลานอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี นะเก่าบึกนะครับเก่าปึ๊กเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะเก่าปึ๊กเลยนะฮะ ตรงหัวเนื้อยังกับแบบปีหนึ่งห้าบางคลานอ่ะเนี่ยเนื้อนี้เลยนะเนื้อผงใบลานเนื้อนี้เลยนะครับ ก็มาดูถัดมามาดูสมเด็จนะสมเด็จเก่าๆลานๆเลยนะครับอย่างนี้ปกติเจอสมเด็จอย่างนี้ก็ต้องเปิดกัน สามพัน สองพัน นะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะฟอร์มนี้นะครับนี่ เด็กก็จะขยายขยายหน่อยนะครับ วันนี้ก็ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเป็นพระ แปลกหน้าแปลกตานะครับอย่างที่ เอฟ ซี อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะบางทีผมก็ลืมว่าเอ๊ะที่อาจจะนานแล้วนะครับบางทีอาจจะนานแล้วบางทีอาจจะหลุดจองมั่งอะไรมั่งนะครับผมเอามาคละเคล้ารวมกันนะครับเอามาให้ เอฟ ซี ได้แบบโปรโมชั่นเลยว่าหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะในราคา หนึ่งพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ นะครับ ถัดมาเนี่ยนะครับดูสิฮะ อย่างนี้ เก่าไหมครับอย่างนี้นะฮะอย่างนี้ไม่เก่ามาจ้อยยังไงแล้วนะครับนี่ เอฟ ซี ดูนะฮะ นี่ คลาสสิกนะดูมวลสารนะครับ นะ นี่ นี่นะ อันนี้นี่นะครับผม แร่นะฮะเป็นเหมือนกับอะไรอะ พระธาตุเลยเหมือนเป็นพระธาตุเลยนะโอ้มือสั่นนะมือสั่น เจอเม็ดพระธาตุมือสั่นนะฮะ มวลสารนะครับ โอ้อันนี้เหมือนกับนี่ฮะ โอ้โห อันนี้น่าจะซื้อมาพันกว่านี่ดูดูดิฮะข้างหลัง เอฟ ซี ดูดูเขาเลี่ยมแล้วแบบว่าเปิดหลังอย่างนี้นะ อ่าเป็นรูปข้าวหลามตัดเห็นป่ะ อ่าตีนะอย่างเก่าเลยเนี่ยโอ้โหนะ ซื้อมาพันกว่าอย่างนี้นะครับ ก็นี่นะครับ สมเด็จเป็นกรุนะไม่รู้กุไหนอะไรยังไงแหละนะครับบอกไปเดี๋ยวผิดนะครับผม จะเป็นกุบางขุนพรหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผม นี่อ่ะ นี่ ครับ มีอีกองค์หนึ่งนะครับบางทีก็อาจจะไปไวหน่อยนะครับ เอฟ ซี ครับนะ เอาเลยครับ เอฟ ซี ครับนะ องค์ละ หนึ่งพัน หนึ่งแถมหนึ่งนะครับอันนี้ ไม่แน่ใจว่าเคยหลงอย่างนะแต่ว่า ดูใหม่มากเลยนะครับดูไม่เคยเหมือนไม่เคยเห็นเอามาลงนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับผมคุ้นๆอยู่นะครับ วัดเกตหรือเปล่านะครับแบบนี้นะครับเนี่ย พิมพ์เด้งเลยคมเด้งเลยนะดูจากด้านข้างนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ยันเยินนะครับผม ลวดลายนี่แบบคมเด้งมากนะครับผม บางเฉียบนะฮะบางเฉียบเลยนะฮะเข้าตำราสมเด็จบางนางหนานะครับ สมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้นะครับ พระรอดนุ่มเหน็บในคล้ายสีผึ้งนะครับอ่าอันนี้เป็น น่าจะเป็นพระกำแพงนะอย่างเงี้ยนะครับพระกำแพงนะครับเนี่ย ดูกันเอานะครับ เอฟ ซี เนี่ยครับผมเป็นเนื้อดินนะน่าจะเป็นกรุนะครับผมเนี่ยมีเหมือนมีแร่มะคงมะขามนะครับ เนื้ออย่างกับพวกพระซุ้มกอเลยนะครับนี่นะ คาบกงคาบกรุตามซอกนะครับ เอฟ ซี ราคาแบบเบาหวิวนะเบาหวิวเลยนะครับแล้วก็เนื่องจากว่า จริงๆอ่ะอย่างที่บอกแหละถ้าผมเอามาเปิดองค์ละ สองพัน หรือเปิดพันห้านะครับไม่ได้เอามาโปรโมชั่นอย่างนี้หนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยก็เผื่อต่อก็ขายกันได้องค์หนึ่งไม่ต่ำพันอยู่แล้วนะสององค์ก็ต้องสองพันฮะแต่คืออยากจะโปรโมชั่นจริงๆนะฮะตอบแทน เอฟ ซี ที่แบบ ดูแลกันมานะครับดูแลกันมานะครับผมนะฮะ ส่วนใหญ่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือขาดทุนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือขาดทุนแทบจะทุกองค์นะครับ เอฟ ซี นะหลักร้อยเนี่ยห้าร้อยไปหาซื้อไม่ได้นะครับหาซื้อไม่ได้หรอกครับนะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นพระอะไรอ่ะ นางจุฬามณีใช่ป่ะครับนี่นะครับ นางจุฬามณีนะครับ ถัดมาก็แถวล่างแล้วนะครับ เอฟ ซี ฮะแถวล่างแล้วนะครับ อ่าดูไหนกันก่อนดีอ่ะอ่าดูอันนี้ก่อนกันจากซ้ายเลยนะครับ ปิดตาน่าจะเป็น ผงคุกลักนะ คุกลักจุ่มลักอะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยมียันแบบนี้เลยนะครับนี่น่าจะสายชลบุรีนั่นแหละครับ เอฟ ซี นะครับ น่ารักนะใครดูใครชอบสายแบบดินสายผงนะไม่ไม่ สองคลิปที่ผ่านมาเนี่ยไม่ ไม่พลาดเลยนะครับไม่ไม่ผิดหวังนะครับถือว่าไม่ผิดหวังนะครับนี่ก็ปิดตานะครับผม ตาคุกรักจุ่มรักนะครับ เพราะว่าเยอะมากแล้วผมเอามาเอามาแบบโปรแบบสะบั้นหันแหลกเลยนะฮะ จากที่บางองค์เนี่ยเคยโดนต่อกันองค์ละพันพันห้าแล้วไม่ได้ขายนะ นะครับเพราะว่าผมจะเปิด สามพัน สี่พัน นะครับบางทีก็เปิดไม่เคยต่ำ สามพัน นะขายกัน สองพัน อะไรเงี้ยนะครับ เอฟ ซี นะอันนี้ก็นางพญากุน้ำนะครับอย่างที่บอกนะฮะ นี่ นะครับมีสภาพเหมือนกับว่าแช่น้ำเป็นพระแช่น้ำนะครับผิวก็จะพุนๆนะฮะ เอฟ ซี นะครับนี่ นะ นะ ตามอธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับ ครับ ถัดมาอีกหนึ่งองค์นะครับผมอันนี้เนื้อออกแดงแป๊ดเลยนะอันนี้ดูไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะ นี่สีแดงอันนี้สีออกสีอิบๆนะครับผม ธรรมดานะพระคนละองค์กันนะครับผม นี่ฮะ พระแห้งมากนะครับผมนี่ นะครับ อธิบายด้วยภาพกันเลยนะฮะอธิบายตามรูปกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็ลงที่ลงไปครั้งก่อนนะลงไปคลิปวันก่อนนี้นะครับผม นี่ครับ เป็นพระเขาเรียกว่าอะไร เหมือนพิมพ์กิ่งของตะเคียนนะฮะ เราก็ไม่รู้นะครับว่าออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับผม มีกิ่งนะฮะมีกิ่งนะครับแล้วก็มียัน ใต้ฐานนะครับ มาถึง หลวงพ่อปานนะครับผม โอ้ลงเยอะก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เอฟ ซี <laughs> ไม่ใช่ว่าธรรมดาเหมือนกันนะ <laughs> บางทีแบบมันเหนื่อยไงไม่รู้ <laughs> ปกติก็ไม่ไม่ค่อยเคยลงอย่างนี้บางทีแบบโหช่วงหลังก็ลงแบบเจ็ดองค์แปดองค์เก้าองค์อะไรเงี้ยนะครับ พ่อปานนะครับ นี่ฮะอดอย่างนี้นะครับ แบ่งปันกันจริงๆนะครับ เอาที่แบบว่า เอฟ ซี แบบอาจจะหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับราคานี้นะครับกับพระฟอร์มินะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ก็กำแพงเหมือนกันแหละครับเนี่ยคล้ายๆองค์เมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนไหมนะฮะคล้ายๆกันตาเล็กใหญ่นะครับ นี่ ดูแล้วก็เนี่ยถ้าถั่วเฉลี่ยจับคู่ในองค์ละห้าห้าห้านี่คือขาดทุนอยู่แล้วล่ะนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ขาดทุนอยู่แล้วนะครับ ขาดทุนนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะครับโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็อันนี้นะฮะซุ้มกอพิมพ์กลางนี่นะเนื้อแบบเขาเรียกว่าเหมือนออกเขียวมอยเลยนะครับนี่ น่ารักมากๆเลยนะอันนี้ผมอยากเปิด เปิด สามพัน นะผมมันจะเปิด สามพัน ยังไงก็ต้องโดนกันประมาณ สองพัน อ่ะ นี่นะครับ เอฟ ซี สวยมากๆนะคลาสสิกนะครับ สุดคลาสสิกเลยสำหรับซุ้มกออันนี้นะครับผม เนื้อออกเขียวเลยอ่ะนะครับผม เนี่ย เรียกว่าเขียวมอยนะครับผม นี่ แล้วก็นี่ก็เป็นอะไรนะ พ่อปานหรือเปล่านะครับผมออกวัดอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็ไฮไลท์นะถือว่าเป็นของดีของเด็ดทุกองค์ นะครับ เอฟ ซี นะฮะของดีของเด็ดทุกองค์แหละนะครับผม ก็สุดท้ายก็ นางพญานะครับ เอฟ ซี นะครับ จะเป็นอกนุนเล็กอะไรอย่างนี้เปล่านะครับอย่างนี้นะครับ เป็น นี่ ดูแร่นะดูแร่ดูอะไรเนี่ยนะครับ เอฟ ซี นะ ไม่ธรรมดานะเนื้อหาอย่างนี้นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ แต่วันนี้ช่วงเย็นช่วงดึกเนี่ยผมบอกก่อนว่าผมต้องเดินทางนะครับรถเดินทางนะครับผมเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีงานใหญ่ทั้งที่ลพบุรีแล้วก็นครปฐมเนี่ยผมยังไม่รู้เลยจะ ไปไหนนะครับผมแต่ก็ต้องออกเดินทางเนี่ยเพื่อว่าไปหาพระนะครับเอามาขายนะครับ เอฟ ซี นะฮะงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเลือกนะยังไม่รู้เลยจะไปไหนนะครับ เอฟ ซี นะครับก็เป็นงานใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับ ก็ถ้าเป็นช่วงขับรถเนี่ยตอนดึกเนี่ยอาจจะตอบไม่ได้นะครับ เอฟ ซี นะอาจจะตอบ เอฟ ซี ไม่ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะฮะ ก็วันนี้ถ้าผมลงไวเนี่ยก็เดี๋ยว ผมก็จะ ถ้าขายปิดเนี่ยช่วงก่อนเรียกว่า ก่อน สี่โมงเย็นอะไรอย่างงี้นะก่อนสี่โมงก่อนสามโมงเย็นนะถ้าผมได้อัพเร็วเนี่ย ก็จะ ส่งให้เลยนะแต่ถ้าเกิดปิด หลังจากห้าโมงเย็นแล้วนะครับผม อาจจะขึ้นไม่ได้ส่งนะครับไม่ได้ส่งนะครับต้องส่งส่งพรุ่งนี้นะครับ นะ เอฟ ซี นะครับผมฝากกันไว้นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง เบอร์นี้ทั้งโทรแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะครับถ้าบางทีผมไม่ได้รับก็ผมอาจจะแบบหลับอยู่หรือไม่ก็นั่นนะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ เอฟ ซี นะครับแต่ว่าแต่ว่า add ไลน์มาดีที่สุดเลยนะฮะเบอร์นี้นะครับเพิ่มเพื่อนที่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับเข้าไปนะครับหรือกดลิงก์นะครับตามที่เม้นย้ำกันนะครับลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับ เอฟ ซี นะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ